สวัสดีนะครับ มาแล้ว หลังจากที่หายไปสองสามวันนะฮะ วันนี้เล่นซะหน่อยเพราะว่า ทำงานมาด้วยเนาะไปปั่นจักรยานออกกำลังกายมากินข้าวแล้วก็มาเล่นเกมนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะเข้านอน ไม่เล่นไม่ได้เดี๋ยวฝีมือฝีมือมันจะตก ซึ่งปกติก็ไม่มีฝีมืออยู่แล้วนะ อ่ะ warm up กันหน่อย สวัสดีนะฮะหนึ่งท่านแรกที่เข้ามาดูเรานะครับ พิมพ์ทักทายกันได้นะจ๊ะ อ่ะ วันก่อนๆก็เล่นแหละแต่ไม่ได้ stream นะเล่นดึกมากเลยตีสองบ้างอะไรอย่างงี้ stream เหงาเหงา อะไรเนี่ย
Enemy at the red.
อือหือมาแล้วนั่นไงตัวแรกเป็นไงเป็นไงตัวแรกตายเลย อืม warm up ไง
You've lost the lead, soldier.
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีนะครับทั้งสองท่านที่อยู่กับเรานะฮะตรงนี้นะฮะ อ๋อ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 อุ้ยอุ้ยทำไมอ่ะอุ้ยยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ อืมอืม อืม อืม ครับสวัสดีครับ สองตัวแล้วเนาะยังไม่ได้ยิงเลยเนาะ เอาเว้ยเพื่อนกันยิงกันทำไมล่ะ เอาเอาตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปดีกว่า เราทำงานกันเป็นทีมนะฮะเกมนี้ ตอนนี้ทีมตรงข้ามนำเราอยู่สามตัวแล้ว มีสักตัวสินะที่ออกมาตรงนี้ นั่นไง ไอ้หยา อุ้ยอุ้ยมาอีกตัว ฉันเกลียดหน้ากากนี้มาก โอ้ย ยิงไม่โดน โหโห lost the lead เลยนะ เห็นกับตาเลยนะ เล่นแบบกลัวๆมากๆอ่ะตานี้ คุณโดนยิง อย่าไปกลัวมัน เนี่ยดูดิเพื่อนยังยืนงงอยู่เลยเอ๊ยยังไงไปทางไหนดีเอ๊ะ ไปทางไหนก็ไม่ตายเนาะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนตายทุกทางแหละ เออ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 เวียนหัวไหมเวียนหัวไหม เม้นบอกได้นะ ตอนนี้เราอยู่กันแค่นี้เองคุยกันได้นะฮะ คุยกันได้นะฮะ เฮ้ย มันมีกี่คนโอ้โหข้างมันมีแบบ จ้าเอ๋อยู่นี่ไงฉันอยู่นี่ งาเก็บสองไงโชว์ก๊อตไง ไงให้ได้โชว์บ้าง มันไม่เห็นเราไง <laughs> ได้เปรียบ งาสามงา ชมได้นะครับชมได้แบบเก่งจังเลยอะไรเงี้ยพิมพ์มาได้ ปกติไม่มีใครชมก็ต้องชมมันเองนะ รู้ไหม โอ้ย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 หน้าเทาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหน้าเทา หน้าเทาอย่าเพิ่งไปเลย มันหายไปไหนวะ ยิงกูแล้วก็ไป เฮ้ยเฮ้ยเสียวอ่ะเสียว นั่นไงนั่นไงเพื่อนตายแล้ว โอ้โหตายแล้วตาย จุกเลยปืนเนี้ยไอ้ปืนเนี้ยไอ้ปืน ศูนย์เล็งสี่เหลี่ยมเนี่ยปืนอะไรวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เนี่ยไม่ต้องมาหันมายิงฉัน ไม่รู้จักดูให้ดีนี่นี่วิ่งเหรอ นะน่าจะน่าจะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวยิงโชว์อีกแป๊บนึงนะ อ๋อ ได้เอ ไประเบิดไอ้ ปะโถเอ๋ย ปะโถเอ๋ย ไปกันต่อนะจ๊ะไปกันต่อ เฮ้ยเราก็นำอยู่นะ อ๋อไก่ก็ยิงได้นะ ไหนมีใครอีกมีใครอีกมีใครอีกไหมมีมีมี มันอยู่ในห้องนี้ชัวร์ จ้าใช่จริงด้วย <laughs> ใช่จริงด้วยไงเดาเก่งไหม เห็นแวบเลยตายเลย ไม่น่าวิ่งไปหาเขาอะ อ๋ออ๋อไงล่ะอ๋ออ๋ออ๋อเล่นน็อตมี โอ้โอ้เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ สุด ระเบิดจ้าระเบิด ทำอะไรทำอะไร ยืนงงก็ตายสิจ้าอุ๊ย แล้วก็ตาย นะดีใจได้ไม่ทันไม่นานนะ ไปกันต่อนะฮะ อือหือ อือหืออือหือ โอ้โห ดีใจได้ไม่นานดีใจได้ไม่นาน เนี่ย เอาเว้ย เอาเว้ย อืมข้างมันตัวจี๊ดเยอะตัวจี๊ดเยอะมาก เอาเพื่อนเพื่อนโทษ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  ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ตายซะไงนี่ขนาดปาดปืนไปแบบมั่วๆนะ บลา อืมอืม โอ้ใช้ได้วะ ใช้ได้วะ มีลางสังหรณ์ว่าด้านหลังจะมา จริงด้วยนี่ไงนี่ไงอุ้ย ทำไมยิงไอ้ตัวดำๆนี่ยากจัง ไอ้ตัวดำนี้ยิงยากจังเลยนะ เฮ้ยเราน่าจะขึ้นไปบนนี้นะ น่าจะขึ้นไปบนนี้นะ อ่าอ่า ใครมาเดี๋ยวรู้เลย ขอนั่งซุ่มแบบเงียบๆคิดว่าเราจะได้กินสักตัวไหม โอ้ โอ้ย <laughs> สไนโอ้ลายมีลายด้วยสไนมีลายด้วย ตัวท็อปเลยตัวท็อป ไม่น่าขึ้นไปสองอะเนาะ ไม่เพื่อน อย่าไปยิงเพื่อนฉัน ทำไมเธอทิ้งยิงเพื่อนฉันล่ะ มีไหมมีตัวไหมไม่มีนะ มาเยอะเลยมาเยอะเลยอุ้ย ก็ถือว่าได้ช่วยเพื่อนยิงนะครับ เราแบบ ต้องมีตัววิ่งมาบ้าง แต่นี้ อ่ะอันนั้นไงนี่ไงไอตัวนี้ที่ยิงเราเมื่อกี้ แขนฝังหุ่นปะ เดี๋ยววะอุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านหลังด้านหลัง ตายซะอย่าเข้ามาสิ อย่าเข้ามาสิ ไงไงเตรียม level up level up เลยไง ไงอ้าว โอ้โหเอ้ย อ่ะอุ้ย ใส่อู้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 โอ้โหสองตัว ใจเร็วไปนิดนึงนะฮะ ใจเร็วไปนิดนึง เออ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 แต่อันนี้ทำไมใจช้า เรา ยิงเล่นกากขนาดนี้ยังอยู่ที่หนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่ายิงมืออ่อนมากเลยนะ เอ๊ะระเบิด อืมหลบข้างกล่องแล้วทิ้งแล้วปล่อยระเบิดนะจ๊ะ ซี โฟร์ นะฮะเมื่อกี้ อยากทราบจังเลยว่าคนที่ดูอยู่นี่เล่นเกมนี้ด้วยป่ะฮะ หรือว่ามาดูเฉยๆ ไอตัวนี้ป่ะไอไอตัวนี้ป่ะฆ่าเราเอ้า ขอโทษโอ้ ใกล้จบละ ปืนนี้ใช้แม็กยี่สิบนัดพอเลย เพราะมันยิงแบบแหกหางนะ สวยจ้ะ โอ้โหสวยจ้ะระเบิดจ้ะไม่ใช่ระเบิด ไอไอสไตล์สไตล์สักอย่างนี่แหละ ปืนฉันแรงกว่านายฉันบอกเลย แรงกว่า ไงไปฉันแรงกว่ายิงหัวด้วยบอกเลย ฉันกระสุนไม่เปลืองอะบอกเลย หืมหืม ปืนฉันแรงกว่า ยอมรับความพ่ายแพ้สำหรับตาแรกของเรา เก้าสิบสามไม่เก้าสิบแปดต่อแปดสิบสามแหมจะอ่านสลับกันทำไมนะ ยี่สิบตัวนะฮะ โห ยี่สิบตัวนี้ ได้อันดับสามของทีมเหรอ ของของเกม อืม อ่า ในเวลาแต่งปืนนิดนึงนะฮะ ขอแต่งปืนนิดนึง เปลี่ยน ศูนย์เล็งเป็น อันนี้ จี ไอ Mini Reflex นั่นเอง Optical อันนี้ Accuracy ต่ำ แต่ Control ดีขึ้น เอานี้ดีกว่า ไอ้ยา ดูซิว่าจะเล่นดีขึ้นไหม
Domination. Control the objectives. Dominate the enemy.
Enemy at the center.
Securing B. Bravo secure. We are taking Charlie. Securing C.
I will follow.
Securing Alpha. Taking Charlie, stand by. We've got Alpha. We are dominating the enemy. We've taken control. Losing A. Losing Charlie.
เอาละฮะหนีไปรับโทรศัพท์มานิดนึงนะครับ น่าจะเล่นได้ตานี้ตาสุดท้ายนะฮะ เพราะว่า งานด่วนนะครับต้องไปทำนะฮะ ตามนี้ละกันนะครับ
Assist your team at Charlie.
อ่า
Assist your team at Charlie.
Enemy at the forklift.
We've lost Charlie.
คนที่ อยู่เป็นเพื่อนผม ไอ้ยา อืม อืม ข้างล่างเลย
New objective. Enemy U A V overhead.
ของตัวป้าเมื่อกี้เหมือน มีใครยิง ตายซะ ตายซะ
Friendly precision airstrike on the way. Friendly U A V online. They're taking Bravo.
ไม่ใช่นึกว่า นึกว่าศัตรู
We've lost Bravo.
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
U A V ready for deployment.
เรียกเครื่อง บินก่อนโอ้โห
Securing Bravo.
อะไรอยู่เนี่ย
Falcon three oh, good copy.
วิ่งแบบเป็นมดเลย
U A V beginning
Taking Charlie, stand by.
เออไม่เอา ปืนเข้ามาทำไม
Taking Bravo, stand by.
ปืนใครปืนเราใช่ไหมปืนเราเนาะ ปืนเรา
Bravo secure.
ปืนเราปืนเรา
Is out of fuel.
สองด้านจ้ะ
Returning to resupply.
โดนจ้า
You're needed at Alpha.
มีอยู่ข้างหลังนะเห็นอยู่ วิ่งเรียกเรียกทาง
Enemies have Alpha.
ไปซีดีกว่า ยึดยึดยึดจบจบเพราะฉันต้องไป ทำงาน
Enemy V TOL jet in the A O. Securing Charlie. Friendly U A V online.
ใครข้างหลัง กูตกใจ
Securing A. We've got Charlie.
มาต้องเงียบเงียบอย่างนี้ก็ตกใจนะสิ อืม
Taking Bravo.
ไงล่ะเล่นดูคือกัน แล้วก็โดด
Taking Bravo.
ใครใคร โอ้โห เต็มเลยเนาะ
Two objectives
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
We lost B.
จะทำอะไร
Kilo on approach.
จะทำอะไร ช่วย กันยึดหน่อยดิครับเพื่อนๆ
Taking Bravo, stand by.
ช่วยยึดหน่อยครับ เกิดจ้า ทำไมจ้า
Got Bravo.
นี่
Halfway there, keep fighting.
โอ้ อืม รอแป๊บหนึ่งนะครับพี่ไอซ์เดี๋ยวผมจะไปให้ถ้าพี่แอบดูอยู่แล้วก็อ๋อไม่ใช่พี่ใช่ไหม <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าพี่มาแอบดูอยู่แล้วก็ผมจะรีบไปนะผมขอจบตานี้ก่อน
Two objectives secure. Losing Bravo.
เออ
Enemies have Bravo.
โอ้โหแม่นวะ ใช้ปืนอะไรวะขอดูหน่อยโอ้โห ไอรอนไซ ยอมพี่เขาจริง เอา
We captured Alpha.
เยี่ยมมากเพื่อน ขอไปส่องตรงนี้ก่อนนะ
Assist your team at C.
บีก่อนแล้วกัน
We've lost Charlie. Taking Bravo, stand by. Bravo secure.
บี ตายซะปืนผมแรงนะผมบอกเลย โอ้โหแต่สู้เขาไม่ได้ รอแป๊บ ตายซะ โอ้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 ตายเหมือนกัน อย่างนี้เหรอลูกโอ้
Securing Charlie.
ชาลีก่อนชาลี เคียวชาลีนะจ๊ะ เพื่อนปะ โท
We're holding two. We have the advantage. You're needed at A. Taking Charlie, stand by. We've lost Alpha.
C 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 โอเค
Charlie secure.
อื ม
You're taking Alpha.
ตลอด เอาเพื่อนอีกแล้ว ผมบอกเพื่อน
Enemy U A friendly U A V online.
เอามาดิเอามาเอามาเอามา เพื่อนตายแล้วหนึ่ง
Enemy personal radar online.
We're holding two.
ตอนนี้ได้เปรียบ
We have the advantage.
นอนเลย มาปะล่ะ โอเค ตัว เป็นเก่งมาก เราเฝ้าไว้นะฮะ ไม่ให้ศัตรูมาทางนี้ได้ อย่างนี้เป็นต้น โอ้ยยิงช้าไปนิดนึง ยิงได้แต่ยิงช้า
Losing B.
เอาอะไรล่ะ ยึดสิ
Securing Alpha.
อย่าเข้ามาหนาอย่าเข้ามา
We've lost B.
แต่ว่าเราได้ A เรา lost B แต่เราได้
Alpha secure.
A
Enemy U A V overhead. Securing Bravo.
จะมีใครมาไหม เคียวบาโวนะ เราก็คุมจุดนี้ไป
Enemy personal radar online.
แล้วอยู่นิ่งๆดีกว่านะ
Enemy at the office.
มีมันต้องการการช่วยว่ะ ไปบีเดียว แป๊บนึงนะครับพี่ ไอซ์อีกไม่เกินไม่กี่วิ
This is our fight. Stay focused.
นาทีเท่านั้น
We're holding two. We have the... Losing C. We are taking Bravo.
สี่ สี่เข้าซะงั้น
Enemies have Charlie.
อืม
Bravo secure.
บาโวสีเขียวแล้ว
Allied cluster strike incoming.
ตายสิเจอเรานี่ไง ไอ้ยา ใครวิ่ง ตายไหมตายเราตาย
Now that is a fight. Solid work.
อ่ะแต่เราชนะนะครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนผมจริงๆนะดีใจมากๆเลยที่นี้นะฮะ ดูน่าสงสารนะครับแต่ก็จริงแหละ <laughs> เจอกันใหม่ ในโอกาสหน้านะฮะกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วจะมาสตรีมใหม่นะจ๊ะ แล้วเจอกันนะครับ